สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมสหัสวัตรศรัทธาพระสัพพัญญูหรือเรียกสั้นๆว่าอุ๋ยบุตรเวิร์ดนะครับไม่ใช่คนดังไม่ใช่นักร้องนะครับเป็นเพียงผู้ถ่ายทอดคำพูดคำสอนของบุคคลที่ประเสริฐที่สุดในโลกนะครับและเผยแพร่ความเก่งความสามารถของบุคคลท่านนี้นะครับบุคคลท่านนี้เป็นใครก็คือพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะหรือเรียกพระองค์สั้นๆว่าพระพุทธเจ้านั่นเองบุคคลท่านนี้ท่านประเสริฐที่สุดในโลกและในจักรวาลทั้งหลายทั้งปวงถึงจะมีมนุษย์ทั้งในโลกนี้และในโลกอื่นๆหรือจะมีกี่ล้านล้านล้านโลกก็ตามไม่มีใครเทียบเท่าและไม่มีใครประเสริฐและไม่มีใครเก่งเท่าบุคคลท่านนี้นะครับอย่างที่บอกไว้บุคคลท่านนี้คือพระพุทธเจ้านั่นเองผมย้ำอีกแล้วนะครับผมเผยแพร่เพื่ออะไรเพราะผม
ศรัทธาและพอที่จะเข้าใจสัจจะความจริง
ที่พระองค์ได้ตรัสได้พูดไว้นั่นเองนะครับบุคคลภายนอกหรือความเชื่อลัทธิอื่นๆเขาก็จะมองว่าผมและบุคคลที่นับถือพระพุทธเจ้าจะเป็นบุคคลที่งมงายพวกลัทธิอื่นๆเขาจะเชื่ออย่างนี้นะครับก็ไม่ต้องไปว่าเขาเนาะเพราะพระองค์บอกว่าความเชื่อใดๆหรือใครจะบูชาอะไรท่านบอกว่าถ้าความเชื่อนั้นหรือการบูชานั้นไม่มีอริยมรรคมีองค์8พระองค์ตรัสว่าจะไม่พ้นในสังสารวัฏนี้แน่นอนนะครับอริยมรรคมีองค์8ก็คือการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงความไม่ตายนั่นเองความไม่ตายคืออะไรชาวพุทธส่วนหนึ่งก็ยังไม่เคยได้ยินเคยได้ยินแต่นิพพานเนาะนิพพานหมายถึงดับเย็นนิพพานหมายถึงความไม่ตายนิพพานหมายถึงความเป็นอมตะนิพพานก็คืออยู่เป็นอมตะนั่นเองผมไม่ได้พูดเองนะครับพระพุทธเจ้าของเราเป็นคนตรัสเองคนที่เผยแพร่ไม่ค่อยจะมีใครพูดพระธรรมวินัยของท่านที่มีอยู่นะครับแต่ส่วนมากคนจะได้ยินเพียงแค่นิพพานเนาะและคำพูดอื่นๆอีกมากมายเนาะที่ชาวพุทธยังไม่รู้ยังไม่ทราบเดี๋ยวจะพูดคุยกันต่อไปวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องคนที่ไม่ศรัทธาไม่เชื่อว่าบุคคลคนนี้รู้จริงทุกเรื่องครับก็ชาวพุทธนี่เองที่ผมจะพูดให้ฟังเป็นชาวพุทธแท้ๆนะครับแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าพระองค์มีความเก่งและมีความสามารถทุกเรื่องเลยนะครับนึกว่าพระองค์ตรัสรู้แค่อริยสัจสี่แต่ยังไม่รู้และยังไม่เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นพระสัพพัญญูสัพพัญญูคืออะไรคือรู้ทุกเรื่องและรู้อย่างไม่มีประมาณไม่มีขีดจำกัดนั่นเองรู้อย่างไม่มีประมาณไม่มีขีดจำกัดนั่นเองนะครับ บุคคลที่คิดว่าพระองค์รู้แค่เพียงอริยสัจสี่หรือคิดว่าพระองค์เป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นแล้วไม่รู้โลกไม่รู้จักรวาลไม่รู้ว่าจักรวาลมีกี่ขนาดและไม่รู้ว่า
โลกมนุษย์นั้นมี
กี่ใบพระองค์รู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างนั่นแหละแต่ส่วนใหญ่ที่ผมได้อธิบายไว้พระองค์ก็บอกไว้ว่าท่านมีเวลาน้อยที่จะเผยแพร่ในส่วนที่กายของท่านจะต้องปรินิพพานไปเนาะกายของท่านอยู่เพียงแค่80ปีจะมาพูดทุกเรื่องนั้นพระองค์ไม่ทำพระองค์จะพูดเน้นอริยสัจสี่เท่านั้นนะครับเพราะร่างกายของท่านมีอายุจำกัดนะครับท่านก็เลยบอกว่าสิ่งที่เร่งด่วนที่สุดเป็นอันดับแรกของมนุษย์ที่ควรรู้คือ อริยสัจทั้ง4ผมก็ได้เคยเผยแพร่ไปบ้างแล้วนะครับทุกคนก็คงค้นคว้าหากันได้ก็อย่างที่ทุกท่านก็รู้บ้างแล้วแหละว่าอริยสัจ4มีอะไรบ้างก็มีทุกข์มีสมุทัยมีนิโรธและมีมรรคมีผู้อธิบายได้เก่งกว่าผมเยอะแยะก็ไปค้นคว้ากันได้เนาะแต่ที่มาพูดวันนี้บุคคลที่ผมได้กล่าวเมื่อกี้เนาะว่าเป็นชาวพุทธแท้ๆแต่ไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าเก่งและมีความสามารถมากท่านมีญาณอย่างรู้ในอดีตไม่มีประมาณญาณอย่างรู้ในอนาคตไม่มีประมาณรู้ว่าในอนาคตพระองค์ก็รู้อีกการนานไกลจะมีดวงอาทิตย์ดวงที่2ที่3ที่4ที่5ที่6มาทีละดวงนะครับพระองค์จะตัดอีกานันไกลทีละดวงละดวงจนถึงดวงที่7โลกของเรานี่จะหลอมละลายพระองค์บอกว่าจะเป็นเหมือนเนยหลอมละลายไปอย่างนั้นน่ะพระองค์มีญาณอย่างรู้ไม่มีประมาณและมีญาณอย่างรู้ว่าจะมีพระพุทธเจ้าพระนามว่าเมตเตยะไม่ใช่พระศรีอานหรือพระศรีอริยเมตไตรอย่างที่เขาพูดกันนะครับไม่มีในบาลีพระไตรปิฎกนะครับว่าพระศรีอานหรือพระศรีอริยเมตไตรนะครับทุกท่านก็สามารถไปดูกันได้เนาะว่าพระองค์ตรัสว่าพระพุทธเจ้าเมตเตยะ
ที่ หรือเมตเตยโย
องค์ถัดไปนะครับจะมาบังเกิดในโลกมนุษย์เรานี่เองในชมพูทวีปนะครับเห็นไหมครับว่าพระองค์มีญาณอย่างรู้ไม่มีประมาณนะฮะแล้วพระองค์ก็เคยตรัสกับท่านพระอานนท์ในเรื่องจักรวาลของเราทุกคนยังไม่รู้เนาะพระองค์รู้เรื่องนี้มาก่อนพระองค์ได้ตรัสตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับจักรวาลมี3ระดับรู้ก่อนนักวิทยาศาสตร์หลายพันปีเลยนะครับก็จะมีพวกลัทธิอื่นๆที่มาคอมเมนต์ในวิดีโอของผมนะครับเขาจะลบหลู่เขาจะไม่เชื่อในการตรัสรู้และสัจจะความจริงที่พระองค์ได้พูดไปนะครับเขาก็พูดไปต่างๆนานาว่าพระองค์รู้จริงไหมว่าพระองค์เป็นเพียงบุคคลท่านหนึ่งที่มีท่านหนึ่งส่งมาอีกทีเนี่ยโอ้โห <laughs> สุดยอดความคิดของเขานะครับสัจจะความจริงที่พระองค์ได้ตรัสรู้เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งถ้าทำเสร็จก็จะทำลิงก์ข้างล่างไว้อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้อาจจะไม่มีลิงก์ข้างล่างว่าสังสารวัฏนี้มีเพียงมนุษย์ใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานเราก็เห็นกันทุกวันนั่นแหละแต่บุคคลไม่เชื่อว่าทำไมเราอยู่กับสัตว์เดรัจฉานทั้งที่มันคนละภพภูมิกันบุคคลอื่นๆเขาก็จะไม่เชื่อเนาะเขาเห็นกันทุกวันอย่างเงี้ย แล้วภพอื่นๆล่ะภพเทวดาแล้วภพของพรหมล่ะแล้วภพที่สูงกว่าพรหมอีกเนี่ยยังไม่มีใครรู้เลยว่าภพที่สูงกว่าพรหมจะมีกี่ภพ
บุคคลทั่วไป
เขาจะคิดว่าพรหมนั้นสูงที่สุดแล้ว
ไม่ใช่เลย พระองค์รู้หมด
พระองค์รู้แม้กระทั่งชื่อของพรหม
ทุกๆชั้นพระองค์รู้หมดเลย
เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็จะ
พูดถึงเรื่องจักรวาลนี่แหละ พระองค์ตรัสไว้กับท่านพระอานนท์
ถามว่าพระองค์ตรัสไว้ทำไม ก็พระองค์ก็ต้องตรัสไว้บ้างเพื่อเป็นความรู้ว่าพระองค์รู้จริงไม่ใช่ว่าพระองค์ไม่ได้ตรัสเลยแต่ที่จริงนะพระองค์จะไม่ตรัสก็ได้พระองค์อาจจะรู้ล่วงหน้าแล้วแหละว่าจะมีคนปัจจุบันน่ะเขาจะไม่เชื่อว่าพระองค์เก่งจริงถามว่าพระองค์ตรัสเรื่องนี้ทำไมมันก็เป็นอริยสัจสี่จักรวาลก็เป็นเพียงแค่ดินน้ำไฟลมเท่านั้นที่มาประกอบกันแล้วก็มาเป็นโลกเป็นดวงจันทร์เป็นดวงอาทิตย์เป็นวงจรเป็นดวงดาวเป็นกาแล็กซี่มันก็เป็นแค่ส่วนประกอบ
ของธาตุทั้งสี่
ก็เป็นเพียงแค่รูปนั่นเองส่วนของนามก็มีเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเรียกว่าขันธ์ห้าร่างกายของเราตัวเราก็เป็นในส่วนของรูปอันประกอบด้วยดินน้ำไฟลมนั่นเองเห็นไหมพวกเราประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเนื้อหนังเนี่ยประกอบไปด้วยทั้งสี่ธาตุนั่นแหละและโลกของเราก็ประกอบไปด้วยดินน้ำไฟลมเช่นกันเห็นไหมจักรวาลทั้งหมดก็ดินน้ำไฟลมนั่น
เอง
พระองค์ตรัสไว้เพื่อให้ทราบเพื่อให้รู้สุดท้ายมันก็ดับแตกสลายนั่นแหละพระองค์ให้นึกถึงแบบนี้ แล้วจักรวาลก็มี3ระดับระดับเล็กระดับกลางระดับขนาดใหญ่ในส่วนที่เล็กที่สุดมีพันจักรวาลโลกของเราก็มี4แบบชมพูทวีปหรือลักษณะโลกเนี่ยที่เหมือนของเราเนี่ยมี 1,000 ดวงรวมโลกเราแล้วส่วนจักรวาลขนาดกลางมี1ล้านจักรวาลมี1ล้านดวงดาวนั่นเองพระพุทธเจ้าท่านคำนวณทวีขึ้นโดยส่วนพันส่วนพันมาจากจักรวาลขนาดเล็กนั่นเองและจักรวาลขนาดใหญ่พระองค์ก็คำนวณทวีขึ้นโดยส่วนพันเช่นเดียวกันทวีขึ้นจากจักรวาลขนาดกลางก็คูณเข้าไปนะครับว่าเท่าไหร่มากมายมหาศาลมากพระองค์ก็ตรัสไว้แค่นี้ทุกอย่างมันไม่เที่ยงมีการแตกดับเป็นธรรมดาแตกดับขึ้นมาแล้วมันก็เกิดขึ้นมาใหม่มันก็วนเวียนอยู่อย่างนี้เป็นของธรรมดาของมันเราทุกคน
ก็ไป
ตื่นเต้นกับมันนั่นแหละมันเกิดดับเกิดดับแล้วทำไมพวกเราไม่ตื่นเต้นกับในอนาคตที่จะต้องตายล่ะไม่ตื่นเต้นในอริยสัจสี่ทำอย่างไรเมื่อเราจะตายแล้วเราจะทำอย่างไร เพื่อไม่ให้ตายอีกต่อไปคือเป็นอมตะนั่นเอง แต่ร่างกายเราต้องตายอยู่แล้วแล้วเราจะทำยังไงไม่ให้ตายถ้าตายครั้งนี้บุคคลที่ไม่รู้อริยสัจสี่ก็จะต้องตายไปเรื่อยๆก็คือเกิดไปเรื่อยๆแล้วก็ตายไปเรื่อยๆนั่นเองแต่ว่าคนที่รู้อริยสัจสี่ตามที่พระองค์ได้สอนไว้ก็จะตายครั้งนี้ครั้งสุดท้ายสำหรับพระอรหันต์นะครับส่วนคนที่ยังติดในกามภพอยู่แต่รู้อริยสัจสี่เห็นการเกิดขึ้นและการดับไปของสัจจะความจริงว่ารูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงก็คือขันธ์ห้านั่นเองมันไม่เที่ยงบุคคลที่รู้แบบนี้เห็นการเกิดดับแบบนี้และมั่นคงในองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวมีศีลห้าบริบูรณ์บวกกับเห็นการเกิดดับพระพุทธเจ้าท่านเรียกบุคคลท่านนี้เป็นโสดาบัน โสดาบันก็จะเกิดไม่เกินอีก7ชาติจะทุกข์อีก7ชาติเท่านั้นแต่ทุกข์ของโสดาบันน้อยกว่าปุถุชนที่ไม่ได้สดับโสดาบันนี้สดับแล้วคือได้ฟังแล้วนำมาปฏิบัตินำมาพิจารณาและใคร่ครวญธรรมของพระองค์นั่นเองทำตามคำสอนของพระองค์นั่นเองตามที่พระองค์ได้บัญญัติไว้พระองค์เรียกท่านเหล่านี้ว่าโสดาบันนั่นเองก็สรุปก็คือตายไม่เกินอีก7ครั้งคือจะไม่มีครั้งที่8นั่นเองครั้งที่7เป็นอรหันต์นั่นเองพระองค์ได้บัญญัติไว้แล้วเพราะพระองค์เห็นจริงเห็นในญาณของท่านเรียกจุตูปปาตญาณถ้าผมจำไม่ผิดนะส่วนโสดาบันอีก2ประเภทคือเกิดอีกครั้งเดียวทนทุกข์กับการเกิดอีกครั้งเดียวก็จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้เป็นอรหันต์ตรัสรู้ในภพมนุษย์นั่นเองส่วนโสดาบันประเภท2 ถึง 3 ครั้งก็มีพระองค์เรียกโกลังโกละส่วน7ครั้งที่ผมพูดก่อนหน้านั้นพระองค์เรียกเทเวจะมนุษย์เสจะคือเกิดเป็นมนุษย์บ้างเกิดเป็นเทวดาบ้างนะครับแต่เทวดาไม่เลยไปจากกามภพนะครับจะไปเป็นชั้นรูปภพไม่ได้ตั้งแต่พรหมกายิกาหรือชั้นพรหมขึ้นไปเป็นไม่ได้ต้องอยู่ในชั้นกามภพเท่านั้นนะครับจะวนเวียนมามนุษย์บ้างเทวดาบ้างไม่เกิน7ชาติครับชาติที่7ก็กระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ก็คือจะไม่ตายอีกต่อไปนั่นเองตายครั้งที่7เป็นครั้งสุดท้ายบางคนก็อาจจะเร่งในชาติที่6ก็เป็นได้เป็นไปได้หมดนะครับอินทรีย์ของแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนแช่ไป7ชาติแต่ไม่มีชาติที่8แน่นอนพระองค์ยืนยันไว้ส่วนคนที่เชื่อและศรัทธามีความเชื่อน้อมจิตไปสัมมาทิฏฐิแน่นอนนะครับก็คือมีความเชื่อน้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้นไม่เที่ยง
เป็น
เห็นไหมทุกอย่างมันไม่เที่ยงพระองค์พูดจริงไหมไม่เที่ยงก็คืออนิจจังอนิจจังคืออะไรความแปรปรวนความไม่คงที่ความแปรเปลี่ยนแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็แตกสลายแล้วก็หายไปนี่คือสัจจะความจริงที่พระองค์ได้ตรัสไว้นะครับนะเห็นไหมเรื่องแค่นี้ก็เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์แล้วแหละเป็นสัจจะความจริงมันเป็นกฎอิทัปปัจจยตาคือเมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นมันไม่เป็นไปโดยประการอื่นเห็นไหมกฎอิทัปปัจจยตาถ้าเรียงร้อยต่อกันก็คือปฏิจจสมุปบาทนั่นเองคือสิ่งที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้นเห็นไหมเป็นวิทยาศาสตร์หรือเปล่าล่ะเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีถ้าบุคคลใคร่ครวญและรู้ตามแค่นี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์แล้วเป็นสัจจะความจริงที่พระองค์ได้ตรัสไว้นั่นเองไม่ต้องรู้โดยญาณเลยรู้ในการใคร่ครวญแค่ใคร่ครวญก็รู้แล้วว่าเป็นสัจจะความจริงเมื่อเกิดมาก็เป็นอนิจจังเมื่อเป็นอนิจจังก็เป็นทุกข์ตัวทุกข์นั้นที่นี้ก็คือสิ่งที่เกิดมาแล้วต้องแตกสลายนั่นเองตัวเราก็ต้องแตกสลายสุดท้ายมันก็ดับหายไป เห็นไหมก็เป็นสัจจะความจริงชาวพุทธส่วนใหญ่คิดว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั้นตัวทุกข์ตัวที่หนึ่งเนี่ยอริยสัจสี่ตัวที่หนึ่งคิดว่าเป็นความทุกข์เป็นความทุกข์ก็ถูกแต่ไม่ถูกทั้งหมดในที่นี้พระองค์ให้คิดแยบคายกว่านั้นคือสิ่งที่เกิดมาแล้วแตกสลายนะครับชาวพุทธส่วนใหญ่ก็จะคิดแค่มันเป็นความทุกข์สิ่งที่เป็นความทุกข์ก็แตกสลายสิ่งที่เป็นความสุขก็แตกสลายเห็นไหมครับคิดมาแล้วสุดท้ายมันก็แตกสลายแตกสลายมันก็ดับเห็นไหมเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็แตกสลายเห็นไหมครับ พระองค์พูดสัจจะความจริงวิทยาศาสตร์ยังตามไม่ทันเลยแล้วคิดว่าพระองค์รู้ไม่หมดรู้แค่มาเทศธรรมหรืออาจจะคิดว่าพระองค์เป็นบุคคลธรรมดาที่ตั้งตนมาเป็นศาสดาแล้วอยากดังอยากเทศอยากสอนอย่างเงี้ยบางคนจะคิดแบบนี้ก็มีไม่ได้คิดว่าพระองค์เป็นคนตรัสรู้จริงเพียงคนเดียวในโลกและรู้สัจจะความจริงสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ดับไปไม่ใช่แค่รูปอย่างเดียวเป็นนามทั้งสี่ด้วยเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณน่ะมันก็ดับสลายหายไปนักวิทยาศาสตร์ตามไม่ทันเลยขนาดโลกมีกี่ระดับมีกี่ล้านดวงพระองค์รู้หมดแหละแล้วจักรวาลอ่ะเป็นอนันตจักรวาลไม่มีที่สิ้นสุดนักวิทยาศาสตร์สร้างยานสร้างอะไรมันก็ไปไม่ถึงได้แต่คิดจินตนาการว่ามันมีกี่ดวงกี่ดวงดวงอาทิตย์เกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ดาวเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วเกิดมากี่ล้านปีเขาก็ตั้งสมมติฐานตั้งจินตนาการถูกบ้างผิดบ้างนะครับแต่พระองค์รู้มาก่อนรู้มานานแล้วก็คือรู้ทุกเรื่องนั่นเองรู้ตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปถึงเรื่องใหญ่แต่เรื่องจริงที่เร่งด่วนที่สุดเป็นอันดับแรกของชีวิตที่ผมเคยย้ำไปแล้วคืออริยสัจสี่ที่พระองค์ได้ตรัสไว้นั่นเองพระองค์ได้พูดเองว่าเป็นสิ่งที่เร่งด่วนที่สุดในชีวิตเร่งด่วนอย่างไรพระองค์ก็ตรัสว่าเมื่อมีไฟลุกโพลงเสื้อผ้าและไฟลุกโพลงบนศีรษะอยู่พระองค์ถามว่าจะทำอย่างไรก่อนไฟนั้นที่ลุกโพลงเสื้อผ้ากับลุกโพลงเส้นผมอยู่ยังไม่ต้องไปดับให้รู้อริยสัจสี่ก่อนเป็นสิ่งที่เร่งด่วนขนาดไหนเมื่อรู้อริยสัจสี่แล้วก็จะสิ้นทุกข์นั่นเองไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏที่ไม่น่าไปเกิดนั่นเองสิ่งที่น่ากลัวผมเคยได้บรรยายไว้แล้วครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในสังสารวัฏคืออะไรก็ให้ไปดูอีกทีนะครับมันน่ากลัวมากพระองค์บรรยายไว้โอ้โหขนาดโลกมนุษย์ยังน่ากลัวแล้วแต่ยังมีสิ่งที่น่ากลัวกว่าโลกมนุษย์อีก นะครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสผมก็จะทำในส่วนของสังสารวัฏนะครับจะมีภพภูมิอะไรบ้างภพภูมิ31ภพภูมินั้นเรียกว่าถูกบางส่วนนะครับแต่พระองค์บัญญัติไว้มีเยอะมากกว่านั้นพระองค์เรียกสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นสังคตะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นสังคตะโลกเราจะกี่ใบกี่พันใบกี่ร้อยใบกี่ล้านใบก็ตามสิ่งเหล่านี้มันก็เกิดดับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นอยู่อย่างนั้นของมันนะครับพระองค์เรียกว่าสังคตะ จักรวาล ร่างกายมนุษย์ ร่างกายเทวดา ร่างกายสัตว์เดรัจฉาน และร่างกายอื่นๆ มันมีขันธ์ห้าและขันธ์สี่ของมัน และจักรวาลทั้งหลายเนี่ยเป็นสังคตะ ส่วนอสังคตะคืออะไร เป็นชื่อแทนนิพพานนั่นเอง อย่างที่ผมเคยบอกไว้เมื่อกี้เนาะ ในต้นเรื่องว่านิพพานมีหลายชื่อ คืออมตะ ความไม่ตาย ดับเย็น อสังคตะ เนี่ยเป็นชื่อแทนนิพพานทั้งหมดเลย อภูตัง อชาตัง อคตัง อสังคตังเนี่ยเป็นชื่อแทนนิพพานทั้งหมดเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวยังไง ผมจะทำคลิปและจะนำเสนอในสิ่งที่ถูกต้อง และอย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าผมไม่ได้มีความเก่งกาจไม่มีความสามารถที่จะอธิบายได้แจ่มแจ้ง แต่ผมก็ขอจะพูดในสิ่งที่ผมได้รู้ได้ศึกษามาบ้าง เพื่อเผยแพร่ในสิ่งที่เป็นจริงให้ได้มากที่สุด เพื่อให้ชาวพุทธที่ยังไม่รู้ได้รู้ตามส่วนที่รู้แล้ว ก็อาจจะข้ามไปครับ เพราะคนที่ไม่รู้เรื่องในคำสอนของพระองค์ท่านยังมีอีกเยอะ มีมากมายจริงๆครับ อย่างไรก็ขอให้ทุกท่านติดตามการนำเสนอการบรรยายในสัจจะความจริงที่พระองค์ได้ตรัสไว้ ย้ำอีกทีนะครับ บรรยายอาจจะตกบกพร่องไป ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และมีความศรัทธา มีความรักต่อตถาคตทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ สวัสดีครับ